เปิดแอร์แล้วร้อนห้องไม่เย็น ให้ลองเช็คที่โหมดการทำงานของแอร์ก่อนนะครับว่าอยู่โหมดอะไร ถ้าอยากให้ห้องเย็นก็ให้กดที่ปุ่มโหมดทำความเย็นหรือ Cool Mode เราสามารถกำหนดอุณหภูมิได้ครับว่าจะให้กี่องศาตามที่เราต้องการ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับความแรงของพัดลมได้อีกด้วยครับ ต่อไปโหมดพัดลมหรือ fan mode จะเป็นแค่เพียงลมจากพัดลม โหมดนี้จะใช้ลดกลิ่น ระบายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ หรือลดกลิ่นอับภายในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ทำงานคล้ายๆกับเครื่องฟอกอากาศในห้องนั่นเองครับ ต่อไปมาดูในโหมดของโหมดลดความชื้น หรือว่า Dry Mode มีสัญลักษณ์เป็นรูปหยดน้ำใช้เพื่อลดปัญหากลิ่นอับชื้นที่เกิดจากเชื้อรา ทั้งภายในตัวเครื่องของแอร์หรือว่าภายในห้องในช่วงฤดูฝน และนี่ก็คือวิธีการง่ายๆสำหรับการเปิดโหมดแอร์ให้ห้องเย็นสบาย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ